เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนอาจารย์เห็นนะอุ้ยคูณพันยี่สิบสี่เลยเหรอ มา คูณแปดมาแล้วเริ่มด้วยคูณแปด อ่าถ้าเราได้นะมันจะทบไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยสามสองหกสี่แล้วโอ้โหหมื่นเก้าป่ะ ดูไม่ทันดูแต่ตัวคูณนะวันนี้อาจารย์ดูแต่ตัวคูณ สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบปั่นนะครับของค่าย พี จี วันนี้อาจารย์แดงมาเล่นนะ เกมของค่าย พี จี นะชื่อเกมว่า Wild Bounty Showdown นั่นเองนะฮะหรือเจกำนันมาซื้อ scatter ไปก่อนเลยสัก เจ็ดพัน นะครับพูดเยอะไป มาสามตัวสิบครั้งปะอ่า ฟีเจอร์เหมือนเกมอื่นเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะแจกดีปะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนอาจารย์เห็นนะอุ้ยคูณพันยี่สิบสี่เลยเหรอ มา คูณแปดมาแล้วเริ่มด้วยคูณแปด อ่าถ้าเราได้นะมันจะทบไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยสามสองหกสี่แล้วโอ้โหหมื่นเก้าป่ะ ดูไม่ทันดูแต่ตัวคูณนะวันนี้อาจารย์ดูแต่ตัวคูณ อ่ะ มาได้เท่าไหร่สองหมื่นหกร้อยสี่สิบบาทนะครับ super mega win อ่า เหลืออีกเก้าครั้งนะอาจารย์เหลืออีกเก้าครั้ง คูณสิบหกได้ไหม ไม่มาเลยเหรอ โอ้โหแต่นี่ก็กำไรแล้วนะซื้อไปเจ็ดพัน อ่ะมาดูกันไปเรื่อยๆเอ้าเหล้าได้เหล้าคูณแปดติดไว้อีก เรียบร้อยนะฮะ สองหมื่นเจ็ดแล้วนะ โอ้โห รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะ มาเบิ่มๆเลยนะเจ็ดพันนะครับทุกคน มาวันนี้อาจารย์ได้ตังค์แล้วล่ะอาจารย์ได้ตังค์แล้ววันนี้ ปั๊บอือหือเคไม่ลงนะทุกคน เหลือหนึ่งครั้งสุดท้าย ได้ A คูณเป็นแปดสิบหกแล้ว สุดท้าย โอ้โห มาดูยอดรวมกันดีกว่านะครับทุกคน อือหือสองหมื่นแปดนะ โอ้โหได้เยอะจัดเลยใครที่อยากเล่นนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย